กล้วยเฮาสุกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่ามีหลากหลายเมนูที่อยากเฮ็ดของหวาน ก็เลยคิดง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง ไม่ซับซ้อนเรื่องกล้วยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เรื่องกล้วยๆ จะเอาไปเฮ็ดบวดพี่น้อง แต่ว่าสิบ่ปอกตอนนี้ สิเอาไปต้มน้ำ น้ำมาต้มค้างไว้แล้วเนาะ กำลังเดือดนะคะ ตามไปดูขั้นตอนเนาะ เอาเป็นหยังค่อยเอาไปต้มก่อนเนาะ ก็แล้วแต่สิสะดวกสบาย แต่ว่าอันนี้สิเฮ็ดแบบกินแบบง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ พร้าวเฮาก็ผ่าไว้ เหลือแต่จะรอขูดเนาะพี่น้องเนาะ ขูดนี่บ่ได้ขูดเป็นคั้นกะทิ เพราะว่าเฮามีกะทิกล่องอยู่แล้วเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะปิดแก๊สแล้วล่ะ เพราะว่าพอเขาเย็นก็จะได้เฮ็ดพอดี เพราะว่าตอนช่วงเฮาปิดแก๊สนี่จะได้ไปขูดบักพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ ค้นหาพ้อแล้ว <laughs> ค้นหาอยู่โดนเติบแนวขูด จะขูดเป็นเนื้ออันนี้เนาะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ บ่ได้เฮ็ดเป็นกะทิสิ แต่ว่าสิขูดเอาให้เขาเป็นแผ่น แล้วสิเอาใส่ในบวดเนาะ บวดกล้วยบวชชีพี่น้อง เฮาจะได้เคี้ยวกินมะพร้าวทึนทึกนี่ค่ะ เนาะ จะได้แบบเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งอะนะ ณ ตอนนี้เฮาปิดแก๊สกล้วยแล้วเนาะ ให้เขารอให้เขาเย็นพี่น้อง จะขูดช่วงรอให้กล้วยเย็น เฮาก็นี่แหละค่ะ ใช้เวลาตรงนี้แหละ มาขูดบักพร้าวนี่ค่ะพี่น้อง ขออนุญาตขูดกันเด้อพี่น้องเด้อ ขูดเอาส่ำนี้พี่น้อง ได้หลายอยู่ แต่ว่าขูดอันบักพร้าวเปลืองเดียวเนาะ นี่ค่ะ ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว เพราะว่าเฮาเอาอันใส่ปนกับกล้วยบวชชีซื่อเนาะพี่น้อง พอได้หย่ำเคี้ยวโดนเนื้อบักพร้าวนั่นเองเนาะ ปอกกล้วยพี่น้อง กล้วยที่เฮาต้มแล้ว เฮ็ดหั่นตามชอบเด้อพี่น้อง หั่นคำตามชอบเด้อ นี่จ้ะ หั่นแบบเอาที่ชอบเป็นคำแบบพี่น้อง แล้วแต่สิหั่น เฮ็ดไปจั่งซี้จนว่านั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็แล้วแต่เด้อพี่น้อง กะเอา เพราะว่าทางนี้จะบ่ได้บอกเพื่อที่จะไปทำนั่น แต่ว่าเฮาเฮ็ดเหนียวหนึบดีๆ พี่น้อง เห็นบ่ เฮาต้มจั่งซี้มันจะหนึบดีนะ หั่นเฉียง หั่นขวาง หั่นตรงได้หมดแหละ เอาที่สบายเนาะ นี่ถ้าเป็นแบบนี้พี่น้อง เฮาต้มมันจะเหนียวหนึบดี ถ้ากล้วยแบบสุกพอนั่น นี่ มันจะหย่ำเขาเอิ้นว่า นึบๆนะพี่น้อง แต่ถ้ากล้วยที่สุก เขาเรียกว่าสุกฉ่ำแล้วเพิ่นจะเนื้อจะนิ่มแน่เนาะ แต่ถ้าเป็นเปลือกที่ว่า อันนี้จะสุกแน่แล้ว แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แต่ถ้าเปลือกไอ้กล้วยถ้าจะเอามาบวชชีเด้อพี่น้อง แนะนำว่าให้เอาแบบ อย่าฉ่ำหลายนะ อย่าสุกคักหลาย นั่นจะเหนียวหนึบนะ เฮามาต้มจั่งซี้พี่น้อง แล้วเฮาก็ไปบวชนะ แล้วขออนุญาตหั่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็จะพอดีน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บมีแค่นี้เนาะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลทราย ใส่ความชอบความหวานมันนี่ตามชอบเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าของข้อย ข้อยเบิ่งแล้ว โอ้ น้ำตาลหวานแท้พี่น้อง หวาน เดี๋ยวสิตักน้ำตาลออกบ่ บ่เอาออกหรอกเนาะพี่น้อง เอาให้หวานจนมันจน <laughs> หวานเลยว่าซั่นนะ นี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเรามีกล้วยที่เหลือ เราก็สามารถเพิ่มได้อีกเนาะ แต่ว่าเว้าถึงว่าน้ำเชื่อมเราตักออกได้นะ เก็บไว้ได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตคั่วๆเด้อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ค่อยๆเอาไอ้กะทิไอ้เหยาะลงไปนำเรื่อยๆเนาะพี่น้อง คั่วไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็ค่อยๆเป็นกะทิไอ้ขวดหรือไอ้นั่นก็ได้เนาะพี่น้อง หรือกะทิสดก็ได้ถ้าผู้ใดสะดวกเนาะ ค่อยๆเหยาะลงไป คั่วให้น้ำตาลทรายเขาหอม ก็หอมเนาะ หอมอยู่แล้ว กะทิเฮาก็เจ้มจ้นว่าซั่นนะ อันนี้ถ้าผู้ใดมีใบเตยก็เอาใบเตยใส่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ให้มันหอมเพิ่มนะ เคี่ยวน้ำตาลกันพี่น้อง น้ำตาลกับกะทิ ตามจริงจะเป็นคนมักน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ เพราะว่าเฮ็ดกล้วยบวชชีเฮ็ดของหวาน ใส่เกลือลงไปนำเด้อพี่น้องเด้อ เติมเกลือสักนิด บ่แม่นใส่จนเค็มเด้ บ่รู้นะ บางคนบ่มักใส่ก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่าเพิ่มความหอมก็คือใบเตยก็ได้เด้อพี่น้อง ตอนเฮ็ดน้ำเชื่อมเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะคนไปจั่งซี้ให้น้ำตาลที่เพิ่นหอมๆ เพิ่นละลายกันเด้อพี่น้องเด้อ เติมน้ำลงไปพร้อม เติมกะทิลงไปพร้อมเด้อพี่น้อง เหยาะไปเรื่อยๆ ข้อยก็สิเร่งแก๊สพร้อมเด้อ คนๆไปจั่งซี้จะคาวก่อนเด้อพี่น้อง พอเร่งแก๊สให้น้ำที่เราเติมเดือดแล้ว เราก็ผ่อนแก๊สลงเด้อพี่น้อง แล้วก็ค่อยๆคนไปจั่งซี้เด้อ ค่อยๆคนให้น้ำตาลกับกะทิเขาหอมขึ้นอีกมาจักหน่อยหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ ได้เวลา บักพร้าวที่เฮานี่ค่ะ ลงไปเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเอาไว้เคี้ยวขูดมะพร้าวแบบนี้ก็เพื่อจะได้เคี้ยวโดนเนื้อมะพร้าวนั่นเองเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ ให้มะพร้าวสุกก่อน บัดนี้คนๆ ไปจั่งซี้ ให้เนื้อมะพร้าวสุกก่อนเนาะพี่น้อง โอเคค่ะ ซิมแบบเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่นั่นก็หวานมันเอาที่ชอบเด้อค่ะพี่น้อง แล้วเติมอะไรลงไป งาดำงาขาวที่เราคั่วหอมๆ โรยลงไปนำพี่น้อง เพิ่มสีสันแล้วก็ความหอมไปพร้อมนะพี่น้อง แล้วเราก็ นี่ค่ะ ไม่ว่าเป็นหยังค่อยต้มอันนี้ก่อน เราก็ต้องไปเฮ็ดต้มอีก ก็คือ ตรงนี้สุกแล้วก็เอาลงเลยนะพี่น้อง นี่ เสร็จสรรพเรียบร้อยเด้นี่พี่น้อง คนจักหน่อย โอ้ย พี่น้องเอ๋ย สีสันนะ นี่ค่ะ สุกแล้ว เสร็จแล้วเด้นี่พี่น้อง เพิ่มความมันอีกสักนิดหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ เพิ่มความมัน ไฟนี่ก็บ่ทันได้ปิดแก๊สเด้พี่น้อง ให้เขาอันนี้ก่อน เพิ่มความมันอีก ชืด นี่ค่ะ พอแล้วนะ เดี๋ยวก็ปิดแก๊สเอาเลยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย ไปดูในถ้วยในจานกันเลย ในถ้วย ในถ้วย <laughs> ของกล้วยๆ เรื่องกล้วยๆ เนาะพี่น้อง เสร็จสรรพเรียบร้อย มาในถ้วยเราเรียบร้อยพี่น้อง นี่ค่ะ หน้าตา ทำง่ายๆ เรื่องกล้วยๆ กล้วยบวชชีกับมะพร้าวนะคะ ขูดเส้นมะพร้าวใส่นะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆ หวานมันเอาที่ชอบ ปรุงอย่างที่เฮามักกินเนาะพี่เนาะ เนาะพี่น้อง แล้วก็คือเรื่องกล้วยๆ กล้วยเขามีความหวานของเขาอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ใส่งาลงไป งาดำงาขาว บ่มีก็บ่ใส่ก็ได้พี่น้อง เพิ่มความหอมใบเตยก็ดีพี่น้อง แต่ว่าพอดีอยู่ทางบ้านบ่มีใบเตยเนาะ นี่ล่ะค่ะ ให้เห็นใกล้ๆ อีกทีหนึ่งพี่น้อง นี่ค่ะ หน้าตากล้วยบวชชี สไตล์ครัวลุยเลาะเนาะพี่น้อง เป็นคนมักลุยแล้วก็มักม่วนอยู่แล้ว เรื่องกล้วยๆ ฉันช่วยได้แค่นี้แหละ ว่าซั่น <laughs> โอ้ย ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นดอกเนาะ ตามสไตล์ในครัวเฮือนล่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ มันฮ้อนอยู่ก็เลยซิมให้เบิ่งบ่ได้พี่น้อง ก็เลยฟ้าวตักออกมาให้เบิ่งนี่ค่ะ กล้วยบวชชีหน้าตาแบบนี้นะคะ ทำง่ายอร่อยด้วย หวานมันลงตัว ปรุงรสตามชอบเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ ขอบคุณ Thank you.